สวัสดีครับมาพบกับผมป๊อกเด้งที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Mitsu Impression เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้า Eco Car ของค่าย Mitsubishi นะครับ2รุ่นนะครับ ซึ่งพาไปทำความรู้จักกับในมุมที่ใครหลาย ๆ คนไม่ได้รู้จักเขา และรู้จักเขาไม่ดีพอนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage กับ Mitsubishi Attrage ใครหลาย ๆ คนคงจะเห็นแล้วนะครับว่า บนท้องถนน ทั่วไปเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เขาให้มากกว่านั้น นอกจากความประหยัดสมรรถนะที่ดีเยี่ยมแล้วนะครับ ในสิ่งที่หลาย ๆ คนมองว่าเฮ้ยเจ้าคันนี้นอกจากให้ความสวยงามในการดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับออปชันที่ใส่เข้าไปมากขึ้น ให้มากกว่าคำว่าออปชันที่อีโคคาร์ทั่วไปที่คุณได้เจอแน่นอนนะครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเขาภายนอกแล้วนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ภายในก็เต็มไปด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นอีโคคาร์นะครับที่ ให้อัตราการประหยัดสูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรเลยทั้ง 2 รุ่นนะครับ เจ้า 2 คันนี้นะครับให้ไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างกันยังไงบ้าง เจ้าคันนี้บอกเลยว่านี่คือความสดใส นี่คือวัยรุ่นที่มี energy เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะทะยานออกไปสู่ท้องถนนกับ ใครหลาย ๆ คน ที่อยากจะไปสู่ชีวิตที่แบบใหม่ เจ้าคันนี้คือคำตอบเลยจริง ๆ เพราะอะไรสมรรถนะเขายอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ รวมไปถึง งบประมาณที่เขามีอยู่ในกระเป๋านั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญนะครับ เจ้าคันนี้นะครับให้ความประหยัด เจ้าคันนี้ให้สมรรถนะ เจ้าคันนี้ให้ความคล่องตัวนะครับ พร้อมกับการเดินทางที่จะพาคุณไปลุยได้ทุกที่แน่นอนนะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้นิดนึงครับด้านข้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟด้านหน้าเขาเนี่ยจะให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะ ที่เป็นแบบ LED พร้อมกับสอดรับการดีไซน์ที่ทันสมัยลุคใหม่มากยิ่งขึ้น พร้อมกับตัวเจ้าอัลลอยนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 15 ที่เป็นแบบ two-tone นะครับ ให้ความ ดูทันสมัยแล้วก็ดูมีความแบบว่าลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านในผมบอกเลยว่าเจ้าคันนี้ให้มากับออปชันที่เหนือกว่าที่เป็นอีโคคาร์ที่คุณรู้จักแน่นอนนะครับ เราจะมีในส่วนของนะครับ การรองรับในส่วนของออปชันต่างๆ ที่อยู่ภายในนะครับ จอก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ และ multifunction เรามีให้บนพวงมาลัยใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าสิ่งที่เขาให้มาเพิ่มนะครับในการรองรับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ และ multifunction ที่ให้มาตรงนี้สะดวกสบายแน่นอนใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ สิ่งที่เราให้มาเพิ่มเห็นไหมครับว่า ตรงนี้จะมีระบบ ตัว Cruise Control เข้ามาให้ด้วย ซึ่งคุณจะรู้เลยว่าเจ้าคันนี้ ไม่ได้มีใน Eco Car นะครับ แต่ Mitsubishi มอบให้ในสิ่งที่ คุณไม่คาดไม่ฝันว่าจะเจอใน Eco Car ถูกต้องครับ เจ้าคันนี้ให้มาเต็มที่แน่นอน ในราคาที่ใครหลายคนบอกว่าแตะได้นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานของเจ้าคันนี้นะครับสะดวกสบายเลยด้านหลังนะครับ พื้นที่จัดเก็บเขากว้างมากนะครับ คุณจะไปไหนเดินทางใกล้เดินทางไกลสัมภาระ จับยัดใส่ได้เยอะแน่นอนนะครับ เจ้าคันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายเดินทางใกล้ไกลสบายหายห่วงแน่นอน เพราะ ใครหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าคันนี้นะครับ ขับดียังไง มาทดลองขับได้ มาเรียนรู้หรือว่าระบบอะไรต่างๆ จากเราที่นี่ได้นะครับ เราจะแนะนำทุกซอกทุกมุมให้คุณรู้จักเขามากขึ้นนะครับ พูดไปหลาย ๆ ครั้งบอกว่าป๊อกเด้งเป็นคนที่แบบว่า เอ้ย ก็เป็นพนักงานขาย เป็นที่ปรึกษาการขาย แต่สนใจแต่ว่ายังไม่มั่นใจในสมรรถนะของเขานะครับ มาทดลองขับ มาสัมผัสตัวจริงเขาได้เลยครับเขาที่นี่และผมจะมอบ สิ่งที่คุณไม่ได้รู้ให้คุณรู้มากขึ้น ถ้าคุณยังไม่มั่นใจไปสอบถามคนที่ใช้ เขารู้สึกยังไงกับเจ้าคันนี้ บอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับ ส่วนเจ้าคันข้างๆ ผมนี้ครับเป็นเจ้า Attrage นะครับ ตัวนี้จะเป็นออกแบบในทรงที่เป็นซีดานนะครับ เจ้าคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน แรงม้าเท่ากัน สมรรถนะความปลอดภัยทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน แต่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เพราะความรู้สึกของคนที่ใช้รถที่เป็นนี้คือ มีความเหมือนเติบโตขึ้น มีความมั่นคงขึ้น แต่ยังไลฟ์สไตล์ยังโดดเด่นยังชัดเจนยังแบบว่า ให้ความรู้สึกที่เป็นวัยรุ่นที่มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเช่นเดิมนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้าง ด้านในของเขาก็ยังคงไม่มีความแตกต่างมากนะครับ แต่สิ่งที่ให้มาเพิ่มนะครับ ให้มาเพิ่มก็คือไลฟ์สไตล์ที่มันเด่นขึ้น มันชัดแน่นอนขึ้นนะครับ เห็นว่าสังเกตว่าภายในของเขาเนี่ย ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ เห็นไหมว่าเป็นการ ออกแบบดีไซน์ด้านหน้าจะเท่าเทียมกันเลย มีระบบต่างๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เลยบอกเลยว่าถ้าใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของสองรุ่นนี้ มันอยู่ที่ว่า สไตล์คุณเป็นแบบไหน โดดเด่นยังไง อะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณสามารถที่จะเลือกเป็นเจ้าของสองคันนี้ได้เลย โดยนะครับ บอกเลยว่าทุกคน ออกรถสองเจ้าคันนี้ต้องคิดเยอะคิดมากมายไหม ไม่จำเป็นนะครับ เพราะทุกสาขาอาชีพ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของแบบนี้ได้เลย และเอารถนี้ไปใช้แบบง่ายๆเลยนะครับ Mirage Attrage นะครับ เจ้า Mirage ราคาเริ่มต้นที่ 474,000 บาท ส่วนเจ้า Attrage คันนั้นที่คุณเห็นด้านหลัง ราคา 494,000 บาทนะครับ ทุกคน เข้ามาทดลองขับกับเราที่นี่ ทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2 รุ่นนี้มากขึ้นนะครับ ผมยังอยู่ที่นี่นะครับ Mitsu Impression อยู่ที่ถนนรามคำแหงมุ่งหน้าไปที่มีนบุรีนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสามกรนี่เอง ครับสำหรับเจ้า 2 รุ่นนี้นะครับ คือสิทธิพิเศษสำหรับใครหลายคนที่อยากเป็นเจ้าของ นอกจากคุณได้รถที่ราคา ดีแล้ว สมรรถนะยี่ดีแล้ว บอกเลยว่า ทางเรายินดีที่จะมอบสิทธิพิเศษในส่วนของการเข้าเช็ค พิเศษสำหรับ ค่าบำรุงรักษา 5 ปีเต็ม พร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับผู้ลูกค้าแน่นอน ใครอยากเป็นเจ้าของสองคันนี้ ติดต่อโป๊กเด้งเข้ามานะครับ พร้อมจะมอบสิทธิพิเศษ แล้วก็ อีกอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับคุณลูกค้าที่ เป็นเจ้าของคันนี้ คิดถึงมิตซูบิชิทุกรุ่น คิดถึงป๊อกเด้งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ